บัดนี้เป็นวันที่2องเมนาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่59ที่ข้าพเจ้านางธนธรมนโพขอถาวายเสียงสวดสัธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอจริยบูชาแด่กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครเพยญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งบทสวดชุมนมเทวราสมันตาจักวาลสุอัตรขาดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชันสัสนันตุสัคโมคทางสเคกะเมจรุเปคิริสิขารัตเตจันตาลลเขวิมานีทิเปรัเถจัคามีตรุวนคกะเนีเคหายวัตถุมิเขเตภูมาเจยันตุเทวาชลทลาวิสมยยคัคันทับพนาคาติทันตาสันเกยังมุนิวระวจนางสาตวเมสุนันตุ ธรรมะสวักดโกอยามพัททนตาธรรมะสวักดโกอยามพัททนตาธรรมะสวักดโกอยามพัททนตาสองบุตรบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกายเรนะพุทธังอภิปูชียมาอิมินาสกาเรนะณทมังอภิปูชียมาอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชียมาสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุทโภพวะผู้ทังพระวันตังอภิวาเทมิสวากาโตปตาธรมโอธรรมานามัสสามี ปปส,สุปฏิปันโนภะตัวเศร้าสร้างโคสร้งางคังน้มามีสี่บทสวดนมักราชิทธิคาถานโมตสัสสะพะโกโตอรหะโตสมาสัพพุทธะนโมตสัสสะพะโกโตอรหะโตสมาสัมพุทธะนโมตสัสสะพะโกโตอรหะโตสมาสัมพุทธะ หาบทสวดไตรสระคักมนัปาเะพุทธังสระนักฆามิธรรมังสระนักฆามิสังฆังสระนักฆามิทุติยมปิพุทธังสระนักฆามิทุติยมปิธรรมังสระนักฆามิทุติยมปิสังฆังสระนักฆามิตติยมปิพุทธังสระนักฆามิตติยมปิธรรมังสระนักฆามิตติยมปิสังฆังสระนักฆามิ6บทสวดสัจจจิริยคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวชินะโสติเมหโตสัพพธา นัตถิเมสรานังอันยังธัมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจเจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธานัตถิเมสรานังอันยังสังโฆเมสรานังวรังเอเตนะสัจเจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรังสมาสุปโธวิชาจารณะสัมปัโนสุกตโตโลกัวทูอนุตโรบริสัทธมาสารตีสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติแปดธัมานุสติสวาัาโตุภควตาธโมทันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสโกปะเยิโกปัจจตังเวทิทโพปิโยหิติเก้านุสติ สุปฏิปันโนภวตโตสศร้าสังโฆอุจุปฏิปันโนภวตโตสศร้าสังโฆยายะปฏิปันโนภวตโตสศร้าสังโฆสามีจิปฏิปันโนภวตโตสศร้าสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคลานิอัฏฐาปุริสสบุคลาเอสสภวตโตสศร้าสังโฆอหุนโยปาหุเนโยทักขิณนโยอัญชลีกะริเนโยอนุตรังบุญญาเกตังโลกัสสติสิบรัตนสูตรยานิถภูตานิสมาะตานิปุมาณิวายานิวัตตาลิเคสเพวะภูตานิสมะนาภวันตุ อโทปิสกกจัสนันตุภาสิตังตสมาหิโคตานิสาเมทสาเพเมตตเมตังกรถธามนุษสิยาปรายาทิวาจารตโตจักหารันติเยพลิงตสมาหิเนรคถะอปมตายังกิจิวิตังอิทวาหรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังอิทณโนสมังอัติตถทาคเตนะ อิธรมปิพฤตเทระตังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัตติหุตุขยังวรคังอมตังปณีตังคาทัชคาสกยมมณีมสมาหิตโตนะเตนะธรรมเณนะสมัธิกิจิอิทํมปิธรรมเณระตังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัตติหุตุยังพุทธเสถุปริวณยีสุจริงสมาธิมานันตปริกัญญามหุสมาธนาเตนะสโมหนะวิชติอิธรมปิธรรมเณระตังปนีตังเอเตนะสจเจนะสวัตติหุตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปัสสธามจตริเอตานิยุคานิโหติเตทะกิณียาสุขะตสะสาวกายเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธัมปีสังเครตังปนีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามมนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะระทามุทานิพุติงผูชะ มานาอิธัมปิสังเคตรตังปนิตังเอเตนัสเจนะสุวติหตุยัินท่าขิโลปะทวิงจิโตศิยาจจทุพีวาติพิอัสังปกัมปิโยจะทูปมังสปุริสังวัามิโยอริยสจานิออเวนจักปสติอิธัมปิสังเคตระตังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวติสุวติหตุเยอริยสจานิวิภาเวยติ ครรมเพระปัญญาสุเทสิตานิกิจปิเทหุติพุทธป,ปรมาตานะัตาณเตภวังอัฏฐสมาธิอนติอิธรรม,มปิสังเครตรนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสวติหุตุสหาวสัทสนานะสัมปะทาย,ยะตยสุธรรมาชเหิตาภวันติสก,กายะทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจัศิลปตังวาปิยะทติกิจิดดจ,จ,ต,จ,จตุหะปายหิจะ วิปมุตโตชะจาภิธานานิอทัทโะกาตุงอิธัมปิสังเคระตรังปณีตังเอเตนัสเจนะสวัตติหุตุกิจจปิโสกัมมังกรติปาปกังกายนะวาจายุทธะเจตสาวาพัทโพโสตสสะปฏิทายปฏิชัฏายะอทัทพ,พตาทิธาปทัพสวัตตาอิธรรมปีสังเคระตรังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติหุตุ วนปัปรคุมเพยยถาพุทธิตะเคคิมหาณมาเสปฐาธรรมันสมิงคิมเหตตะทูปมังธรรมรังอเทสยินิพานะคาเมิงปรมังหิตายะอิธัมปีพุเธรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวต,วติหุตุวรโรวรัญยุระโทราหโรหโนตโรธรรมารังอเทสยิอิธัมปีพุเธรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวต,วติหุตุขีนังปุระนังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภา,าวัสมิงเตขีนะพีชา อวิรูปหิันธานิพันติทีรายัธายัมปทีโปอิธัมปิสังเคตตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสะเวติโหตุยานิถภูตานิสมะขตานิภูมานิวายานิวันตริกิตตาทักตังเทวมนุสสะปุจิตังพุทธังนามัสสามาสุวติโหตุยานิถภูตานิสมะขตานิภูมานิวายานิวันตริกิตตาทักตังเทวมนุสสะปุจิตังธรรมังนามัสสามาสุวติโหตุยานิถภูตานิสภะคะ สมาคาตานิภูมณิวายานิวะอัตติเขตธาคตังเทวมนุสปุชิตังสังขังนัมัสสามาสวัิโหตุสิบเอด็ดอัตานาติยะปริตบทยอ่อสภารุขันวินิมุตโตสภสันตาปวชิตโตสภเวรมติกันโตนิพุตโตจจตว,วงังเวราะ,ะสพีติโยวิวัชันตุสภารุโคเว,วนัสตุมาเตภวับตบรรยโยสุขาทิคายุโกเพราะ,ะอภิวาทนศีลิสะนิจงวาปฐาปกาปกาจายโน จตโตธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังสิบสองอทิตต์ปริยสูตรเอวามสุตังเอกังสัมยังภควาขยายังวิหารติขยยาจีเสสัตถิงพิขุสหเสนตตตรโคภควาพิขุอมันติสิสพังพิขเวอธทิตังกิจะพิขเวสพังอธทิตังจักขุงพิขเวอธทิตังรูปาอธทิตาจักขุอิาณังอาทิตังจักขุสัมผัสสวัติโตยังไปทางจักขุสัมผัสสปัจยะอุปเชติเวทิตตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสุขังวา ตัมปีอธิตังเกนาอธิตังอธิตังราคาเกนาโทสะเกนาโมหะเกนาอธิตังชาติยาชรามาระเนนัสุกีหีปริเทวีหิทุกขหีโทมานัสีหีายเยสีอธิเตนติวธรรมิ โสตังอธิตังสัทธาธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสติตุยังไปทางโสตสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขะวะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะเกนะโทสะเกนะโมหะเกนะธิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริติเวหิทุเขหิโทมะนะสิหิอุปายาสิหิอธิติวัตมิคณะอธิตังคันธาอะิตาคณะวิญญาณังอธิตังคณะสัมผัสโสติตุยังไปทางคณะสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทิตังสสุุุุขขขขััังงงวววาาาาททกก ตัมปีอทิตังเกนาทธิตังอธิตังราคักินาโทสักินาโมหะคินาอธิตังชาติยาชารามราตเนนาโสเกหิปริเทวิหิทุกเคหิธโมมันสิหิอุปายาสิหิอธิตันติวัฏมิ ชีวหา a ทิตตารัตสาทิตาชีวหาวิญญาณะทิตังชีวหาสัมผัสโสทิตโตยังป็ทางชีวหาสัมผัสจัปเจียุป็นเฉติเวทให้ทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสสุขังวะตัมปิทิตังเขน้าทิตังทิตังราคะเขนาโทสะเขน้ามโหหะเขน้าทิตังชาติยาชรามาระเนนัสสุเกหิปิริเทวหิงตุคีหิ โทมนัสสิหิอุปยาสิหิอธิตันติวัฏฐมิกายุอธิตุโพธิพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายะสัมพัสสุอธิตุยังไปทางกายะสัมพัสสปัจจยะอุเชิติวัฏฐิทตังสุขังวาทุกังวาทุกขมัสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะเกนะโทสะเกณฑโมหะเกนะอธิตังชาติยาชารามระเนนัสุกีหิปริเทวหิทุกีหิโทมนัสสิหิอุปยาสิหิอาทิตติวัฏฐมิมโนอธิตโตธรรมะอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมพัสสุอธิตุยังไปทาง มนสงสัมน so ์สปัจยาอุปบชติเวทายที่ตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสุขังวะจำเปียนทีตังเกน่าทีตังที่ตังราคะเกน่าโทสะกเกนโมหเกน่าทีตังชาติยาชารามาราเนน่าสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิ ุบปยาสิหิอธิตันติวัฏามิเอวังปัสสังพิกเควสุตวาอริยะสาวโกจะขุสุมิปิเิพินทติรูเปสุปิเิพินทติจะขุเปญญาในปิเิพินทติจะขุสมภัสเสปปิเิพินทติยังไปทางจะขุสัมภัสปัจจยาปุเปชติเวทาตังสุขังวาทุขังวาทุขังวาสุขังวาตัสมิงปิเิพินทติโสุตัสมิงปิเิพินทติสักเทสุปิเิพินทติโสตตะเวญญาในปิเิพินทติโสตตะสมภัสเสปปิเิพินทติยังไปทางโสตตะสมภัสปัจจยาปุเปชติเวทาตัังงสุขวย ตสมิงปินิพินตติขานาสมิงปินิพินตติขันเทสุปินิพินตติขานายวิญญาณในปินิพินติ คณะสัมภัสเสปีนิพนธทิตยยังเป็นทางคณะสัมภาสปัเจยาอุปเชติเวทายตังสุขังวะทุกังวะทุกขามาสุขังวาตสมิงปีนิพนธทิติชีววหายปีนิพนธทติราษีสุปีนิพนธทติชีววิหวิญญาณในปีนิพนธทติชีววาหะสัมภาษเสปีนิพนธ์ทิตยยังเปินทางชีวิหาสัมภัสณ์เจายาอุปจชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกขามาสุขังวะตสมิงปีนิพนธ์ทิติกายยสมิงปีนิพ กมาสุขังว่าแต่สมิงปีนิพินทติมนาจะมีปีนิพินติธ้าไม่สุปีนิพินติมโนวิญญาณนปีนิพินติมโนสัมผัสปีนิพินติอย่างปีทางมโนสัมผัสสัปจะยาอุปจิตติเวทิตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขมาสุขังว่าแต่สมิงปีนิพินตินิพินทางเวรจชติววราคาวิมุจจติวิมุตติสมิงวิมุตตมีติยานังโหติคีนาชาติอุจิตังพระมจาริยังกตังกรณียังนาปรังอัตตาญาติปิชาเนตติตีติอิทัมโมว ตีพิกผู้ภควาโตภาสตังอัจพินันทุงเอมวัสมินจัปปนะเวยากรณสมิงพญามาเนตัสพิกผูสหัสสะอนุปัฏยาอาสเวหิจิตตานิวิมุจจรูตีสิบสามอนัตตลักขณสุตังเอวเมสุตังเอกังเมยังภควาภารานสิยังเวหารติอิสิปัตเธมิฆาตเยตาตตะรโคภควาปจาวิกิเยพิกผู้อมันมาเตสิ รูปังพิคเวอนัตตารูปังจ่าหิทังพิคเวอัตตาอภภาวิสานายิทังรูปังอภัตไธยสังวัตเตยาระเพตดจารูเปเอวังเมรูปังหัวตัวเอวังเมรูปังมาองหสิติยะสมาจักรูปังพิคเวอนัตตาตัสมารูปังอภัตไธยสังวัตเตติน้าจาระเพติรูเปเอวังเมรูปังหัวตัวเอวังเมรูปังมาองหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจ่หิทังพิคเวอัตตาอภภาวิสานายิทังเวทนาอภัตไธยสังวัตเตยาระเพตดจารเวทนายะเอวังเมเวทนาหัวตัวเอวังเมเวทนามาองหสิติยะสมาจักเเววทนาอนัตตตาัสมาเวทนา อภัตยาสังวรตติน่าจะรับปฏิเวทนายาเอวังเมเวทนาหุตุเอวังเมเวเวทนาอหุสิติสัญญาหน้าตาสัญญาใจหิทางภิกเวอัตตาอภภาวิสานายิทังสัญญาอภัตยาสังวรติยรับลพิจจะสัญญายาเอวังเมสัญญาหุตุเอวังเมสัญญามาหูสิติที่จะมาจากโขภิกเวสัญญาหน้าตาตสมาสัญญาอภัตยาสังวรตติน่าจะรับปฏิสัญญายาเอวังเมสัญญาหุตุเอวังเมสัญญามางหุสิติสังขารหน้าตาสังขารใจหิทางภิกเวอัตตาอภภาวิสานายิทัง สังขาราอภัทตาสังวตติยุงลพเทจะสังขารสุเอวังเมสังขารโหตุเอวังเมสังขารมาอหิสุติยจสมาจากโคพิกเวสังขารานตาแต่สมาสังขาราอภัทยะสังวัตติน่าจะรับปฏิสังขารสุเอวังเมสังขารโหตุเอวังเมสังขารมาอหิสุติวิญญาณังานตาวิญญาณจัจหิทางพิกเวอัตตาอภวิสานายิทางวิญญาณังอภัทยะสังวตติยลงลพเทจักวิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติจจสมาจากโคพิกเววิญญา อาณตาตาสมาววญญานังอภาทยะสังวัตติน่าจะรับพติวิญญาณใน วิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังอาโหสีติตังกิงมะเดียตถาภิกขเวรูปังนิจังวะนิจังวติอนิจังพันเตยัำปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวะติทุกขังพันเตยัำปะนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสมานุปปสิตรงเอตังมะมาเอโสหามัสมีเอโสเมอัตติโนหิตังพันตตังกิงมะเดียตถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวติอนิจาวพันเตยัำปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวะติทุกขังพันเตยัำปะนานิจังทุกขังวิปริปาริ เอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังเกีงม่จะทัพพิกุเวสัญญาเิจาวานิจาวะเตเนจาวะพันเตยัมปานานิจังทุกขังวะตังสุขังวะติทุกขังพันเตยัมปาน เนจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังโนตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามิสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังเกียงไมยะทัพพิเกเวสังขาระเนจาวะเนจาวะติอนิจพันเตยัมปานะเนจังทุกขังวะตังสุขังวะติทุกขังพันเตยัมปานะเนจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังโนตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามิสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเต สังเกตุเมื่อจะถวิภคเวยินยานังนิจังวะอานิจังวะติอานิจังพันเตยังปานาอนิจังทุกขังวะตังสึกวะติทุกขังพันเตยังปานาอนิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังโนตังสมะโุปจิตตุงเอตังมะมะเอโสหามาจะมิเอโสเมอัตติโนใหตังพันเตตัสสมาติหะภิคเวยังกิตจิรูปังอัตติตานาคตปจุปนาชาตาวาพิหิตาวาโอฬาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายะทุเรสันติเกวา สัพพังโรปังในตังมะมาในสุหะมัจะมีน้าเมโสอัตติเอวะเมตังยาถาพุตังสัมมาปัญญายะถาทัพพังยาคจิเวทนาอาติตานาคาตปะจุปนาชาตาวะภิญธาวะโอลาริกาวะสุกุมาวะหินาวะปณิตาวะยาโุเรสันติเกวะสัพพาเวทนาในตังมะมาในสุหะมัจะมีน้าเมโสอัตติเอวะเมตังยาถาพุตังสัมมาปัญญายะถาทัพพังยาคจิสัญญาอาติตานาคาตปะจุปนาชาตาวะภิญธาวะโอลาริกาวะสุกุมาวะหินาวะปณิตาวะ ยาธุรสันติเกาวาสภายสัญญาเนตังมามๆเนโสหามัสฉมิณามิโสอาตติเอวะไม่ตังยะถาพุตังสัมมาปัญญายะทัทธพังยีเกจิสังขาราอัติตานัคตปัจจุปนาเจตาวาปิหิตาวาโอฬลิกาวาสุขุมาวะหินาวาเปณิตาวาเยทุเรสันติเกวะสภายสังขาราเนตังมามๆเนโสหามัสฉมิ นาเมโสอาตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมาปัญญายะทัฏพังยังกิจจิวิญญาณังอติตานังฆตาปิจุปันนังอชตังวะภิญทาวาอเรริกาวาสุขมังเไหินังวะปณีตังวายันทุเรสันติกวะสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินาเมโสอาตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมาปัญญายะทัฏพังเอวังปัสสังเพขเวสุตวะอริยสาวะโกรรปิสมินปิณิพินติเวทนายะปิณิพินติสัญญายะปิณิพินติสังขารีโสปิณิพินติวิญญาณ นัตสมิงปิณิพินทตินิพินทางเวราจติวิราคาเวมุตจติเวมุตตะเสมิงเวมุตตะมีติยานังโหติคีนาชาติวัชตังพระมัจเจเรียงกระตังกรณใยังนาปรังอัฏฐายติปชานาติติอิทัมโวจจะภควาอันตมนาปัจจวคียาพิกูุภะวัตโตภะคะวโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปนาเวยยากระาเสมิงพัญญามณีปัญจวคียานังพิกขุนังอนุปาฏยะอาสะเวหิจิตตานนวิมุตจิงสูติ